นี่คือพัดลม OSUKA นะครับพัดลมตัวนี้เขาจะเหมาะกับสายแคมปิ้งสายตกปลาหรือว่าสายนอนนานะครับหรือเป็นสายช่างก็ได้นะที่เป็นช่างสายทำงานแบบ outdoor นะครับออกไปข้างนอกสถานที่เช่นช่างแอร์หรือว่าช่างไฟประมาณเนี้ยเวลามุดใต้เพดานหรือมุดใต้ฝ้าบางทีมันหายใจไม่ออกนะครับก็ต้องใช้พัดลมตัวนี้ไประบายหรือเป่าออกซิเจนขึ้นไปครับผมหรือเป็นสายแคมปิ้งก็เหมาะเลยครับเวลาไปตั้งแคมป์เนี่ยเอาตัวนี้ไปใช้งานถือว่าดีเลยทีเดียวส่วนการประกอบแบตเตอรี่กับพัดลมเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยครับผมด้านหลังเขาก็จะมีช่องใส่แบตอยู่นะครับเราก็เอาแบตนะครับมาใส่ประมาณนี้นะครับง่ายๆเลยนะส่วนการใช้งานนะครับสวิตช์เปิดก็อยู่ตรงนี้และเรายังสามารถปรับความแรงได้นะครับจะปรับให้เบาหรือปรับให้แรงก็อยู่ตรงนี้เลยจะเป็นแบบ volume นะและตัวนี้เขาก็จะมีไฟ LED มาให้ด้วยนะครับเราสามารถเปิดได้เป็นพัดลมที่มีไฟฉายในตัวก็ถือว่าสะดวกไปอีกแบบนะครับและเขายังสามารถปรับก้มหรือปรับเงยได้นะองศาก็จะประมาณนี้เลยครับตามคลิปเลยนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นตะขอนะครับสามารถแขวนได้นะทำเป็นพัดลมเพดานก็ได้นะครับหรือติดผนังก็ได้นะถ้าสมมติว่าเราแขวนเพดานเราเปิดไฟ LED ไปด้วยจะไปแคมปิ้งหรือไปตกปลาเนี่ยถือว่าเหมาะเลยครับไม่เกะกะด้วยนะนอกจากจะให้แสงสว่างแล้วยังให้ลมเย็นๆอีกคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มครับพิกัดสินค้าอยู่ตรงตะกร้าสามารถกดเช็คราคาและเลือกซื้อเป็นเก็บปลายทางก็ได้นะครับ